ก็เช้านี้6กโกาห้าสิบสี่นาทีกลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ช่วงค่าที่ผ่านมามที่สถานีขนส่งผูรร้โดยสารที่ลําปางตํารวจโรงพักเมืองลําปางเข้าไปช่วยตรวจสอบหลังจากแม่ของเด็กวัยสิบสามขวบเรียนอยู่ชั้นหมนหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งมาร้องขอให้ตารวจช่วยไปควบคุมตัวหรือจับลูกสาวตัวเองซึ่งลูกสาวสามมติชื่อว่าน้องเอนะครับแม่เนี่ยบอกว่าขโมยเงินประมาณหนึ่งหมื่นบาทแล้วหนีออกจากบ้าน เตรียมมาขึ้นรถโดยสารไปเชียงใหม่เพื่อจะไปหาเพื่อนชายที่รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตโดยเตรียมไปพบกันในวันวนาเลนไทน์วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตัวเองก็รีบออกตามหาตำรวจมาถึงสามารถควบคุมตัวไวไว้ได้ที่ห้องน้ําชั้นสองของสถานีขนส่งค้นในกระเป๋ากางเกณฑ์ของน้องเอพบเงินสดหนึ่งหมื่นบาทแม่ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมขอร้องลูกว่าอย่าไปเลยลูกแต่ลูกก็ไม่ฟังดุดา่าต่อว่าแม่ของตัวเองว่าไม่รักไม่เข้าใจ ตนเองจะไปหาเพื่อนชายที่รออยู่เขารออยู่ที่เชียงใหม่เหตุาการณ์นี่เกิดขึ้นท่ากลางสายตาประชาชนเยอะเลยนะครับที่สถานีขนสง่งนะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารลำปางน,นะคะก็ใช้เวลาเตี้ยกล่อมกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะที่สุดเด็กหญิงเอก,ก็ยอมเดินทางกลับบ้านของคุณยายนะคะ บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงลูกเพราะว่าลูกเพิ่งจะอายุ13ปีอยู่แค่มอนหนึ่งเท่านั้นเองส่วนเพื่อนชายที่ลูกรู้จักเนี่ยก็รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตคุณแม่บอกทราบมาว่าอายุยี่สิบปีแล้วก็ทราบมาว่าทางฝ่ายชายไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็กลัวว่าลูกสาวจะถูกหลอกนะคะเพราะว่ายังเด็กอยู่แล้วก็บอกด้วยว่าเพื่อนชายของลูกเนี่ยแม่ก็ไม่เคยเห็นหน้าก็เลยรู้สึกเป็นห่วงลูกมากกลัวจะเสียอ,อนาคตเสียโอกาสทางการศึกษาก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ เป็นแม่ที่หัวใจรไคนเดียวเลยได้เขาเขาเขาเมนช่บมีบวาาใช่มจะเกิดขึ้นกันะใช่ยังไงครผมเรื่อใหญ่นะคะ